สวัสดีครับ ตอนนี้ทุ่มห้าสิบสอง ผมจะมารีวิว อ่า ที่ผมได้ติดตั้ง ไอ เอส ซี นะครับ เดิมๆติดรถเลยครับ สี่ จี สิบห้า โดยไม่ใช้เฟือง ไม่ไม่ไม่เสียบปลั๊กนะครับ ผมจะใช้วาล์วขี้ผึ้งในการเปิดปิดอากาศให้มัน ชดเชยเวลาสตาร์ทตอนเช้านะครับ หรือตอนที่เราขับไปจอดประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะฮะ มาสตาร์ทอีกทีนึงมันก็ยังเปิดอากาศให้ครับ เปิดให้อยู่ประมาณนิดนึงครับ เพราะว่าเครื่องยังอุ่น ก็คือมันจะเปิดปิดตามอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะฮะ ถ้าอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นมันเย็นมากมันก็จะเปิดมาก ถ้ามันอุ่นมันก็จะเปิดพอดี แต่ถ้ามันอุณหภูมิเครื่องได้มันก็จะปิดสนิท แต่รอบก็ยังไม่ตกนะฮะ นี่คือ อุณหภูมิเครื่อง เย็นอยู่นะฮะ นี่เข็มไม่ไม่กระดิกเลยนะครับ แล้วก็นี่คือรอบที่ผมจะสตาร์ทนะครับ กองดินนิดนึงมือจับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทนะครับ รอบ อยู่ที่นี่ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย พันสองครับพันสองว่ามัน มองไม่ค่อยเห็น พันสอง ตามที่ อากาศเปิด นะครับ เนี่ยครับ มันค่อยๆไต่เนี่ยมันอยู่ที่วันพันสองพันสามนะฮะรอบนะครับ เป็นอย่างเงี้ยทุกเช้าครับ ไม่มีวูบไม่มีตกครับ เหมือนเหมือนเหมือนรถใหม่ฮะเหมือนเหมือนเราเสียบ ไอ เอส ซี เลยแต่อันนี้ผมไม่ได้เสียบ ใช้อุณหภูมิน้ำเอา นะครับ เนี่ยดูอุณหภูมินะครับ ยัง ต่ำอยู่นะครับอุณหภูมิยังต่ำอยู่ กล้องโฟกัสไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ เนี่ยครับ รอบอยู่ที่ประมาณเนี้ย พันสามพันสองพันสามของผมนะ เครื่องผมนะ รอบนิ่งๆเลย เมื่อกี้ ทุ่มห้าสิบสอง นะครับ เนี่ยครับมันจะอยู่นิ่งๆอย่างนี้เลย นิ่งๆเลย เนี่ยครับ นิ่งๆเลยครับ แล้วก็พออุณหภูมิเครื่องยนต์มันค่อยๆร้อนขึ้นนะครับ เข็มรอบมันก็จะค่อยๆลดลงนะฮะ ลดลง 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 ไปเหลืออยู่ที่เก้าร้อยที่ผมตั้งสกรูอากาศไว้ตรงปีกผีเสื้อครับ เก้าร้อย ไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าแปดร้อยนะครับ แล้วแต่บางวันมัน เนี่ยครับ ไปอยู่งี้เลย ไม่มีปัญหาครับ ขอให้ท่อน้ำเข้า กับ วาวาล์วขี้ผึ้งสปริงไม่ตายนะฮะ ใช้ได้ฮะ ทุกคัน นี่ผมลองมาละสามเดือน โอเค ประทับใจ นะครับ ทุกคนก็ลองติดตั้งดูนะครับ อ่าตอนนี้หนึ่งทุ่มห้าสิบเจ็ดนะครับเมื่อกี้หนึ่งทุ่มห้าสิบสองใช่ไหมหลังจากที่ผมวอร์มไป ห้านาทีนะครับ ตอนนี้ รอบอยู่ที่ แปดเก้าร้อยนะครับอุณหภูมิขึ้นมาแล้วนะฮะ อันนี้แค่ห้านาทีเองนะครับเนี่ยรอบมาอยู่นี่แล้ว เดี๋ยวเราก็สามารถขับได้เลยนะครับ เนี่ยรอบโอเคครับ แปดร้อย เดี๋ยวเราก็ขับใช้งานพอขับใช้งานพออุณหภูมิเครื่องร้อนปั๊บคราวนี้ก็อยู่ที่เก้าร้อยเลยสบายครับผม ห้านาทีเองนะครับ เข็มขึ้นไปเกือบถึงกึ่งกลางแล้วครับ เดี๋ยวรอบปกติเราเปิดแอร์